กดติดตามแล้วกรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป หลังจากที่ Mitsubishi ได้เผยแพร่ภาพทีเซอร์ของรถยนต์รุ่นใหม่ ที่คาดว่าจะเป็น Xpander ในตัวถังแบบ SUV หรือที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้ ว่าจะใช้ชื่อในการทำตลาดว่า Xpander Cross ล่าสุดเราได้รับข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่นี้ ก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 พฤศจิกายนที่จะถึงในประเทศอินโดนีเซีย Mitsubishi Xpander ใหม่จะมาพร้อมความสดใหม่ที่แตกต่างไปจาก Xpander รุ่นมาตรฐาน โดยคาดว่าด้านหน้าจะมาพร้อมดีไซน์ที่คมเข้ม หนักแน่น พร้อมลวดลายของไฟส่องสว่างที่เป็นเอกลักษณ์อย่างชัดเจน โดยจะเป็นไฟแบบ LED ทั้งหมด ทั้งไฟหน้า ไฟตัดหมอก และไฟ daytime เพิ่มความสปอร์ตด้วยการติดตั้งกันชนหน้าและหลังแบบใหม่ รวมถึง skid plate สเกิร์ตข้าง roof rail คิ้วซุ้มล้อ ซึ่งทั้งหมดเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นรถในสไตล์ SUV อย่างชัดเจน นอกจากนั้น ล้อลอยยังเป็นขนาด 17 นิ้ว หุ้มด้วยยางที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เสริมให้ระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถ สูงกว่า Xpander รุ่นมาตรฐาน 20 มิลลิเมตร เป็น 225 มิลลิเมตร นั่นทำให้สูงกว่า Toyota Rush 5 มิลลิเมตร จน Mitsubishi เคลมว่า มีระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถ มากที่สุดในรถระดับเดียวกัน ห้องโดยสารภายในก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ด้วยการใช้สีใหม่ โทนดำและน้ำตาลเข้ม มาพร้อมเบาะนั่งหุ้มหนังในรุ่นสูงสุด คาดว่า Mitsubishi จะทำตลาด Xpander Cross ใน 3 รุ่นย่อย ในราคาจำหน่ายที่ 300 ล้านรูเปียะหรือ 650,000 บาทสำหรับรุ่นสูงสุด และเนื่องจากรถยนต์รุ่นนี้จะมีการทำตลาดในหลายประเทศนอกเหนือจากอินโดนีเซีย นั่นทำให้ผู้ที่สนใจชาวไทยมีโอกาสสูงที่จะมีตัวเลือกใหม่สำหรับผู้ที่กำลังสนใจรถ mini MPV ยกสูงในแบบ Toyota Rush ที่ไม่สามารถหาซื้อได้ในเมืองไทยในตอนนี้พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ